ตอนเช้าครับทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มาไฮ่ยางครับผม เลยพามาแวะเบิ่งเห็ดครับ ว่าสิมีเห็ดบ่ยามนี้ แต่ก็เห็นแล้วล่ะครับนี่ เห็ดไคครับผม ดอกงามๆ เนาะ นี่ เห็ดไคพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง มันมักเกิดอยู่นำเลาะข้างทางพี่น้อง โอ้ เลาะไฮ่นี่ พอได้เก็บได้กินอยู่พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดไค เจออีกหนึ่งดอกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ งามๆ พี่น้อง ยามนี้หน้าหนาวแล้วพี่น้อง มันแล้งเนี่ย หากินยากเนี่ย โอ้ย พี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกบ่ค่อยงามนะพี่น้อง อ๋อ แต่ก็พอได้ป่นอยู่พี่น้อง พอได้ป่นอยู่ นี่ละพี่น้อง มาไฮ่ซื่อๆ พี่น้อง มาย่างเก็บเลาะไฮ่ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง หอมๆ พี่น้อง เห็ดไคพี่น้อง โอเคเนาะครับผม